สวัสดีครับพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันแปดสิบสองจุดสี่ห้า มีการขึ้นไปแตะระดับสูงสุดเพียง หนึ่งพันแปดสิบสี่จุดสี่หนึ่ง ย่อตัวต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันหกสิบห้าจุดหนึ่งแปด ปิดตลาดไปบริเวณ หนึ่งพันหกสิบเก้าจุดเก้าหก อ่อนตัวลงมาถึง สิบสองจุด ห้าศูนย์ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำตลาดโลกมีการปรับตัวลดลงสร้างระดับต่ำสุดครั้งใหม่ในรอบปี และทำระดับต่ำสุดครั้งใหม่ ในรอบเกือบ หก ปี ขณะที่ราคาทองคำถูกกดดันจากการกลับมาแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ เนื่องจากนักลงทุนมีการปรับพอร์ตการลงทุนเพื่อเตรียมรับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐในเดือนหน้า ซึ่งยังคงส่งผลให้ราคาทองคำถูกขายทำกำไรออกมา ถึงแม้ว่าจะเป็นแม้ทองคำจะดำรงฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยทั้งนี้ราคาทองคำมีการร่วงลง สิบสี่ วันทำการในรอบ สิบห้า วันทำการที่ผ่านมา ซึ่งยังคงถูกกดดันจากการคาดการณ์และความเชื่อมั่นของนักลงทุนว่าแนวโน้มของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐจะมีทิศทางแข็งค่ามากขึ้น เนื่องจากความแตกต่าง ของนโยบายการเงินในฝั่งสหรัฐ ซึ่งจะเป็นปัจจัยที่ดันให้สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐมีการปรับตัวขึ้นได้ต่อ สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ ถือทองคำเท่าเดิมที่ระดับ หกร้อยหกสิบเอ็ดจุดเก้าสี่สาม ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares ถือโลหะเงินเท่าเดิมที่ระดับ เก้าพันแปดร้อยหกสิบเจ็ดจุดเจ็ดแปด ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ สิบสี่จุดหนึ่งแปด อ่อนตัวลงมา ศูนย์จุดศูนย์สี่ ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดไปณระดับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบเก้าจุดห้าศูนย์ จุด มีการบวกขึ้นมา หกจุดสี่เก้า จุด สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ หนึ่งจุดศูนย์หกสี่หนึ่ง อ่อนตัวลง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่สอง ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ เก้าสิบเก้าจุดหกสี่ บวกขึ้นมา ศูนย์จุดสองศูนย์ ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำได้รับแรงกดดันอย่างมากจากดัชนีดอลลาร์บวก แตะระดับสูงสุดในรอบ เจ็ด เดือนตอบรับ ตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐทะยานขึ้น ดัชนีดอลลาร์ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ในรอบ เจ็ด เดือน ระหว่างการซื้อขายของตลาดปริวรรตเงินตราในวันอังคาร ขณะที่การปรับตัวขึ้นของอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐตอกย้ำการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดอาจจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนหน้า ดอลลาร์สหรัฐแตะระดับสูงสุดในรอบ สิบ เดือนเมื่อเทียบกับฟรังก์สวิส และมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับสกุลสกุลเงินยูโรและสกุลเงินเยนหลังหลังจากมีรายงานว่าดัชนีราคาผู้บริโภคประจำเดือนตุลาคมปรับตัวเพิ่มขึ้นหลังจากลดลง สอง เดือนติดต่อกัน ขณะที่ราคาทองคำยังได้รับแรงกดดัน จากดัชนีดาวโจนส์ยังสามารถปิดตลาดในแดนบวก แม้จะมีการปรับฐานและย่อตัวลงมาจากเหตุวิกฤตระเบิด ตลาดหุ้นสหรัฐลดช่วงบวกลงในวันอังคารหลังจากการแข่งขันฟุตบอลระหว่างเยอรมนีและเนเธอร์แลนด์ได้รับการยกเลิกจากความวิตกกังวลเกี่ยวกับการวางระเบิด ทั้งนี้ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ยังสามารถปิดตลาดในแดนบวกที่ระดับ หกจุดสี่เก้า จุด หรือว่า ศูนย์จุดศูน ศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวลดลง สองจุดเจ็ดห้า จุด หรือว่า ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ NASDAQ ปรับตัวขึ้น หนึ่งจุดสี่ศูนย์ จุด หรือว่า ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ราคาทองคำได้รับแรงกดดันเพิ่มเติมเมื่อนักลงทุนเพิ่มความระมัดระวังในการเข้าไปซื้อทองก่อนที่จะมีการเปิดเผยรายงานการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด ตุลาคม โดยนักลงทุนยังคงจับตารายงานดังกล่าวเพื่อหาสัญญาณการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนหน้า นักลงทุนยังคงจับตาการรายงานรายงานการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐ อย่างใกล้ชิดซึ่งเฟดอาจจะมีการเปิดเผยในรายงานการประชุมดังกล่าวและบ่งชี้ถึงสัญญาณการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ทั้งนี้กระแสการคาดการณ์เรื่องการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยยังคงส่งผลให้สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐทะยานขึ้นและยังคงกดดันทิศทางราคาทองคำอย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดนายเจมส์บูราดประธานสาขาเซนต์หลุยส์ มีการกล่าวว่าเฟดควรยกเลิกการคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ใกล้ระดับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนื่องจากนโยบายบรรลุผลส่วนใหญ่ตามที่ต้องการแล้ว สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ หนึ่งพันหกสิบสอง หนึ่งพันห้าสิบ และ หนึ่งพันสี่สิบ แนวต้านประเมินไว้ระดับ หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า หนึ่งพันแปดสิบ และ หนึ่งพันแปดสิบห้า สำหรับกลยุทธ์การลงทุนราคาทองคำเผชิญแรงขายทำกำไรจนทำให้ราคาเข้าสู่ภาวะขายมากเกินไปหรือว่า oversold ขณะที่ราคายังทำจุดต่ำสุดใหม่ ดังนั้นหากราคาหลุดระดับ พันกว่าหกสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์มีโอกาสเกิดแรงขายต่อเนื่องทำให้ราคาทดสอบแนวรับถัดไปบริเวณ พันกับห้าสิบ แนะนำหากราคาหลุดระดับ พันกับหกสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ให้ชะลอการเข้าซื้อไปยังโซนแนวรับในโซนระดับ พันกับห้าสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์พร้อมตัดขาดทุนหากราคาหลุดระดับ พันกับสี่สิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ขณะที่การเปิดสถานะขายอาจจะต้องพิจารณาบริเวณ พันกับเจ็ดสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์และตัดขาดทุนหากราคาสามารถกลับขึ้นไปยืนเหนือระดับ พันกับแปดสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้อย่างแข็งสำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ